ได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ Versicolor เป็นไซส์สลิงนะครับ นี่อยู่ในหลอด ซึ่งตอนนี้เราทำบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้องปล่อยลงไปในบ้าน เดี๋ยวไปรอดูตอนที่ปล่อยเลยแล้วกัน อัปเดตล่าสุดนะครับ เรียบร้อย น้อง Versi ของเราเข้าไปในกล่องแหละ ตอนแรกก็เดินวนรอบกล่องเหมือนแบบสำรวจ แต่ก็ไม่ยอมลงไปถึงไม้สักที เดี๋ยวต้องรอดูว่าน้องจะยอมแบบลงไปหาไม้แต่โดยดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้าน้องไม่ยอมทำใยหรือว่าเกิดอาการเครียดอย่างเงี้ย มันก็จะแบบส่งผลเสียกับตัวน้องนะครับ อาจจะถึงตายเลยด้วยซ้ำ รอลุ้นกัน ไม่รู้ว่ามีใครเห็นไหม มันจะเห็นชัดไหมไม่รู้นะ แต่ว่าเริ่มทำใยแล้ว ทำตั้งแต่วันแรกเลย ดูดิ ถ้าสังเกตนะ ตูดน้องจะดุกดิกดุกดิกเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหามุมที่มันแบบว่า จะพยายามให้มันเห็นแล้วกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน ลองดูมุมนี้ เห็นไหม เห็นไหม เห็นเงาเงาปะ คือน้องอะเริ่มทำใยแล้วครับ นี่ปล่อยมาอยู่ในนี้น่าจะประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองมั้ง ดีมาก ทำดีมากเจ้าหนู ก็คือรีบแบบทอใยแล้วอะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาอัปเดตต่อไปนะครับ และแล้วตอนนี้เราก็มาอัปเดตการทำใยของเจ้า Versicolor ตัวนี้นะฮะ เจ้านอนนอนนั่นเอง ดูครับ เข้ามาอยู่ในนี้ได้ประมาณสัก รวมถึงตอนนี้น่าจะประมาณ2ชั่วโมง ก็คือ โอ้โห ทำใยแบบ เนี่ย ดูดิ ถือว่าโอเคเลย ปรับตัวไวมาก อย่างนี้คือน้องก็มีโอกาสรอดตายสูงแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือดูแลเรื่องแบบความชื้น อุณหภูมิ แล้วก็อาหารนะครับ ให้น้องแบบอยู่รอดปลอดภัยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับเจ้า Versicolor ตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่ สียังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ในอนาคตน่าจะสวยแน่ๆเลย